นี่นะครับคือการงมแห้วนะครับ ที่นาแห้วนะครับ กว่าจะได้เป็นเม็ดแห้วเป็นทับทิมกรอบไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ หลายขั้นตอนนะครับ อันนี้พามาดูที่ ในนาที่ศรีประจันเลยนะครับกำลังงมแห้ว นะงัดให้ผมดูสักหัวสองหัวได้ไหม <laughs> กำลังซูมกล้องพอดีเลย อ๋อนี่นะครับนี่ดูในมือนะครับนี่ โอ้เนี่ยงมกันเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะกว่าจะได้นะครับ แล้วก็ไปล้างแล้วก็ไปปอกอีกทีนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราสองคนอยากนำเสนอนะครับ นี่บรรยากาศในนาแห้วนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะครับกินตามตังกูนะครับ วันนี้ผมมาเอาแห้วที่สุพรรณนะครับเนี่ยเขาทำแบบมืออาชีพนะครับ นี่ขั้นตอนการล้างแห้วนะครับ นี่เจ้าของนะครับนี่พี่หนูนะครับ นี่ล้างให้สะอาดนะครับขั้นตอนการล้างแห้ว มีที่เดียวนะครับอยู่ศรีประจันนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยรู้เคยเห็นนะครับ การล้างแห้วปอกแห้วทำยังไงนะครับ อาชีพของเรานะครับ แล้วเราก็จะไปแปรรูปเป็นทับทิมกรอบนะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็จะรับไปเป็นแห้วเชื่อมอีกทีนะครับ ทีมงานมืออาชีพ แห้วนี่ปอกนี่นะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องนะครับ ใช้มือปอกด้วยการใช้มีดผลไม้ปอกครับ เม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่เสริมสร้างรายได้กับชุมชนนี้อำเภอนี้เป็นอย่างดีนะครับ กินตามตังกูขอนำเสนอนะครับ การทำทับทิมกรอบนะครับ อาชีพหลักเลยนะ ใส่สีนะครับ สีผสมอาหารนะครับ
อย่างดีนะคะ ทานได้นะ
อันนี้ยังน้อยนะครับกะแค่ประมาณ6 กิโลนะ เอาให้ลูกค้ารอบสาย พอสีเข้ากันแล้วนะครับ กิโลละ60 บาทนะครับพอลวกแล้ว นี่ครับคลึงเท้าให้เข้ากันนะครับมันจะกลมๆนะครับพอคลึง เห็นไหมครับเริ่มกลมแล้ว มาโรยแป้งทีละหน่อยบางๆไปครับค่อยๆให้มันเกาะ เห็นไหมครับเริ่มเกาะหนาแล้ว เริ่มหนานะครับ เดี๋ยวซ้ำอีกนิดเดียวพอเติมอีกหน่อยเดียว นี่ครับเดี๋ยวพร้อมจะไปลวกแล้วครับ นี่นะครับน้ำต้องเดือดอย่างนี้นะครับถ้าไม่เดือดเทไปหลุดนะ
เทไปถ้าเดือดจัดก็หลุด ไม่ได้ถ่ายปิดอีกแล้วต้องตั้ง ถ้าอย่างนั้นมึนหัวตายเลยเนี่ย
ใช้เวลาจริงๆประมาณ10 นาทีได้ไหม ไม่ถึง
มันกะอย่างนั้นไม่ได้ต้องใช้อาศัยดู ใส่ลอยน้ำ
นี่นะครับต้องคนตลอดนะครับ นี่ครับ
แต่ไม่เคยกะเวลา อันนี้เริ่มลอยแล้วนะคะ เริ่มลอยแล้วพอลอยหนากว่านี้เราก็ตักมา ลอยในน้ำเย็นคือแบบนี้ แบบนี้นะคะเนี่ยลอยในน้ำเย็นนะ แต่ต้องให้มันลอยหนากว่านี้หน่อยนะ แล้วก็ลองดูว่ามันใช้ได้หรือยัง นี่นะคะนี่นะลอยหนาแบบนี้นะ เนี่ยลอยหนาแบบนี้ แล้วเราก็ตักมา ลอยในนี้ แล้วก็หยิบดู แบบนี้นะคะ แล้วก็บิดดูนะคะว่ามันใสไหม เนี่ย แบบนี้นะคะเนี่ย แป้งใสแป้งใสแล้วก็ทับทิมกรอบสุกคือใช้ได้แล้ว เนี่ยใสแบบนี้นะคะต้องแบบนี้เลยนะ เนี่ยแล้วก็เอาลงได้เลยค่ะล้างน้ำเย็น
นี่ครับ เติม น้ำเชื่อมนะครับอันนี้น้ำแดงเพื่อที่มันจะได้รัดนะครับ
น้ำแดง
มันจะไม่เสียนะครับ
น้ำเชื่อมต้องเหนียวถ้าไม่เหนียวเอาไม่อยู่
น้ำเชื่อมต้องเหนียวนะครับ พร้อมกรอกขายนะครับ นี่ทำกินทำขายได้เลยนะครับ อันนี้อาชีพหลักนะครับ มืออาชีพจริงๆนะครับ เราทำมาด้วยประสบการณ์ทั้งบ้านที่ทำนะ40 ปีอัพนะครับ นี่เห็นไหมครับทับทิมกรอบสวยๆพร้อมทานครับ
กินตามตังกู
กินตามตังกูขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมและติดตามเราสองคนนะครับ นี่นะครับ อาชีพหลักของเรานะครับ ขอขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะครับ